สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านผมเซียวนะครับเป็นผู้เขียนหนังสือ ห้า เล่มนี้นะครับ วันนี้ชวนให้คุยเรื่องของวิธีคิดครับวิธีคิด เก้า ข้อที่ส่งเสริมที่เสริมสร้าง ให้พี่ Mark Minervini ร่ำรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านนะฮะ ได้ไอเดียมาจาก Twitter ของแกนะฮะแกบอกว่า how to become rich Mark Minervini นะฮะ ก็เห็นว่าน่าสนใจดีครับ จึงสรุปให้ท่านฟังนะครับเบาๆนะวันนี้นะฮะขอข้อหนึ่งเลยนะเริ่มเลยเนาะ ได้ไม่เสียเวลา Go where the money is ครับไปในที่ที่มีเงินนะฮะ พี่มาร์คคือถ้าอยากรวยคุณต้อง ไปทำเงินในที่ที่ ที่มีเงินนะพูดง่ายๆนะถ้าอยากทำเงินก็ต้องไปที่ที่มีเงินอุปมาเหมือนกับ ถ้าอยากร่ำรวยแต่ก่อนก็ไปขุดทองไม่ต้องไปที่ที่มีแร่ทองใช่ไหม มีสายแร่ทองหรือมีอะไรก็ตามที่มันมันเป็นแหล่งนะครับ ถ้าคุณอยากรวยคุณต้อง ถ้าไม่ทำธุรกิจก็ต้องมาเทรดครับ Wall Street คือสิ่งที่พี่มาร์คเลือกเพราะว่า Wall Street นั้นมีโอกาสที่ ให้แบบไม่จำกัดครับ ถ้าคุณสามารถพัฒนา ทักษะ ในการเทรด ที่เชี่ยวชาญได้ คุณก็จะทำเงินได้อย่างไม่มีหมดสิ้นฮะนี่ฮะ นี่เป็นสิ่งที่ทำให้ผมเขียนหนังสือที่ชื่อว่านักเทรดฮีโร่ขึ้นมาครับนี่ฮะ ถ้าคุณสามารถเป็นนักเทรดฮีโร่ได้เมื่อไหร่นะครับเมื่อนั้น คุณจะทำเงินได้ ใช้ทั้งชาติไม่หมดนะฮะ วิธีคิดนี้เช่นกันครับผมได้แรงบันดาลใจจากพี่มาร์คเลยนะ <laughs> ข้อสองครับ เมื่อคุณไปที่ที่มีเงินแล้วครับคุณอยากได้เงิน คุณอยากได้เงินมหาศาลใช่ไหมแต่ ก่อนที่คุณจะได้เงินคุณต้องลืมเรื่องเงินไปก่อนครับย้อนแย้งไหมครับ ไม่นะฮะไม่ย้อนแย้ง ถ้าใครก็ตามครับที่เริ่มต้นคิดแบบนี้ได้นะครับ คุณจะไปได้ไกลครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากมากนะเพราะว่า ทุกคนที่กระโจนเข้ามาเล่นหุ้นนั้นมักจะโฟกัสที่ตัวเงินครับ เขาอยากได้เงินไวๆเร็วๆ แต่เขาลืมไปว่า เขาไม่มีอุปกรณ์ในการหาเงินเลย เขาคิดเขามาจากตัวเปล่าแล้วก็คิดว่าจะกอบโกย ด้วยสองมือตัวเองซึ่งไม่ใช่ครับ คุณต้องมีอุปกรณ์ในการหาเงินครับนั่นแหละครับ ก่อนที่คุณจะคิดถึงเงินคุณต้องหาอุปกรณ์ให้ได้ก่อนเริ่มต้นเลยครับ คุณต้องหาความรู้ครับ จากนั้นหาประสบการณ์ แล้วก็สร้างทักษะครับเมื่อคุณมีทักษะ เมื่อคุณมีทักษะแล้วจากนั้นคุณถึงจะทำเงินได้ครับนี่ฮะ นี่เป็นสิ่งที่พี่มาร์คได้บอกแล้วก็เป็นมรดกที่ดีมากสุดครับถ้าคุณจะทำอะไรสักอย่างนะ อย่าเริ่มต้นที่ตัวเงินครับโอเคคุณใจคุณอยากได้เงินใจจะขาดแต่ว่าคุณต้องเข้าใจว่า กว่าจะได้เงินก้อนใหญ่นั้นคุณต้องมีเครื่องมือก่อน ทำในว่าตอนนี้คุณมีเครื่องมือหรือเปล่า เครื่องมือเกิดจากอะไรครับหนึ่ง คุณต้องมีความรู้ก่อนว่า มีความรู้ก่อนว่าจะหาเงินได้ยังไง แล้วคุณเอาความรู้นั้นไปลงสนามจริงครับสร้างประสบการณ์ครับพอคุณมีประสบการณ์คุณจะมีทักษะครับจากนั้นนะครับ เมื่อคุณมีทักษะคุณมีความเชี่ยวชาญแล้ว เงินจะตามมาเองครับนี่ฮะนี่เป็นสิ่งที่ผมว่าสุดยอดแล้วครับถ้าคุณเอาไปถ้าคุณเข้าใจแล้วไปปฏิบัติตามนะผมว่าข้อนี้ คุณจะเป็น คนกลุ่มน้อยทันทีที่ทำเงินได้อย่างมหาศาลแล้วก็ มีมีเงินมากกว่าคนอื่นแน่นอนฮะข้อสามครับ ให้มองเกมในระยะสิบปีครับไม่ใช่แค่ปีเดียวครับมองเกมยาวครับนะฮะ คิด ในระดับ ทศวรรษไม่ใช่แค่ปีเดียวครับนะฮะมองเกมยาวครับนะฮะ ต่อมา ข้อสี่คือ สร้างเลเวอเรจให้กับตัวเองครับ พูดง่ายๆคือลงทุนในตัวเองครับลงทุนในตัวเอง คุณต้องหาความรู้ ให้กับตัวเองมากสุดครับเนี่ยมันก็จะมาจากข้อข้อสองนะครับคือ เลเวอเรจก็คือการหาความรู้สร้างประสบการณ์สร้างทักษะครับผ่านเลยครับพี่มาร์คแนะนำว่า ให้ใช้โซเชียลมีเดียครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำบล็อกการทำพอดแคสต์และเขียนหนังสือครับ เลเวอเรจในที่นี้อ่าผมว่าเข้าใจผิดนะเลเวอเรจแกคือว่าเหมือนกับ สร้างมูลค่ากับตัวเองอ่ะพูดง่ายๆคุณต้องสร้างมูลค่ากับตัวเองผ่านการเขียนบล็อกพอดแคสต์หรือเขียนหนังสือครับซึ่งพวกนี้ผมทำนะ ผมทำบล็อกใช่เลยครับพอดแคสต์ผมไม่มีแต่ผมมี YouTube ใช่ครับแล้วก็เขียนหนังสือใช่เลยครับนี่ เป็นแนวทางเลเวอเรจ ที่ ไปตรงสู่พี่มาร์คพอดีครับโชคดีไปนะฮะข้อห้าครับ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายอย่าฟุ่มเฟือย จนกว่าคุณจะมีเงินล้านจึงค่อยซื้อของแพงครับจับจ่ายของแพงครับนี่ฮะเห็นไหมครับเขาบอกว่า เขา จะไม่ยอมซื้อ รถใหม่จนกระทั่งเขามีเงินสด เป็นล้านอยู่ในธนาคารครับนี่ฮะ เขาจะเก็บเงินก่อนครับจนกระทั่งเขามีเงินเก็บมหาศาลก่อนเป็นล้านก่อนจึงค่อย จับจ่ายซื้อของที่แพงได้นะฮะ ข้อหก ทำตามกฎ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเขาครับก็คือว่า เขาจะ ซื้อของ ที่มีมูลค่าไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่เขามี ย้ำนะครับว่าถ้าเขามีเงินหนึ่งล้าน ของที่เขาจะซื้อได้ก็ไม่ควรที่จะเกิน หนึ่งแสน บาทครับ เป็นหลักเป็นกฎ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเขานะฮะ นี่เป็นกฎที่ดีครับที่ทำให้คุณสามารถที่จะมีเงินเก็บเยอะๆนะฮะ ข้อเจ็ด ให้ยืมเท่าที่คุณจะยอมเสียได้เขาพูดอย่างนี้ครับ เพราะว่า only lend what you are willing to give คือว่าเวลาใครมายืมเงินอ่ะก็ให้เงินเท่าที่คุณจะเสียได้ครับคือถ้าเขาไม่คืนคุณก็ไม่เจ็บปวดนะครับคุณจะไม่มีปัญหาเห็นภาพปะเวลามีคนมายืมเงินคุณอ่ะปกติแล้วเขาจะยืมเงินก้อนใหญ่ใช่ไหมแต่ว่าคุณก็อย่าไปหลงอะไรมากมายแบบมีน้ำใจมากมายนะเพราะว่าคือผมว่านะการให้เงินชาวบ้านยืมก็เหมือนการเอากระดูกมาแขวนคอครับมันไม่มีประโยชน์นะคนที่นึกภาพปะคนต่อก่อนที่เขาไม่ยืมเงินคุณอ่ะเขาเป็นคนขอร้องคุณนะแต่เวลาใดที่คุณให้เงินคุณไปคุณต้องขอร้องเขาให้คืนเงินคุณนะครับความเสียเปรียบจะตกมาอยู่ที่คุณนะแบบนี้วิธีคิดของคนฉลาดคือให้เท่าที่คุณจะคิดว่าคุณให้ไปแล้วถ้าเขาไม่คืนคุณ happy ครับจบครับแบบนี้คือ win-win ทั้งสองฝ่ายครับคนที่ยืมก็ win เราก็ win ครับโอเคละใช่ไหมคุณอาจจะรู้สึกผิดนิดหน่อยที่ให้เขาไม่หมดแต่ว่าคุณก็ต้องดูคุณต้องรักตัวเองด้วยนะอย่ารักคนอื่นมากครับเพราะว่าคนอื่นนั้นบอกเลยนะไม่มีใครรักคุณจริงเท่าตัวคุณหรอกเขายืมคุณอ่ะเขาก็พูดจาดีหมดแหละแต่ว่าพอคุณมีปัญหามาคุณไปยืมเมื่อคืนสิเขาจะด่าคุณเอานะครับนี่เป็นเรื่องจริงนะครับดังนั้นอย่าไปแบบอย่าไปเปย์ชาวบ้านมากเกินไปดูใจตัวเองครับรักตัวเองให้มากนะฮะคือคนที่ยืมเงินอ่ะเขาจะมีทักษะสำคัญในการป้อปะหล่อครับนะฮะเชื่อเถอะสมมุติเขามีเป้าหมายในการยืมเงินคุณสักแสนหนึ่งอ่ะคุณให้เขาสักสามหมื่นเนี่ยเขาก็มีปัญญาไปยืมคนอื่นอีกอีกคนละสามหมื่นสามหมื่นแหละเชื่อเถอะเพราะว่าใครก็ตามที่กล้ายืมเงินชาวบ้านนะเขาจะมีทักษะนี้อยู่แล้วฮะเชื่อผมเชื่อผมนะฮะและเขาไม่ทำครั้งเดียวด้วยเขาทำเป็นประจำครับนะฮะต่อมาข้อแปดครับ never lay odds นะอันนี้เขาบอกว่า with every business deal or investment I always get odds on my money คือพูดง่ายๆคือว่า ถ้าจะลงทุน ถ้าจะทำธุรกิจอะไรสักอย่าง คุณต้อง รู้ว่าคุณต้องมั่นใจว่าคุณจะได้เปรียบ คุณจะมีโอกาสได้กำไรมากกว่าขาดทุนนะ ข้อเก้า ข้อนี้สำคัญชอบมากเลยนะ คิดเสมอว่า ถ้าคุณถังแตกเนี่ย คุณจะทำไงดีครับ โอ้โห ข้อนี้ นี่เป็นสิ่งที่เรียกว่า worst case scenario ครับ ถ้าใครคิดข้อนี้ได้นะ ผมว่าคุณจะไม่มีทางตกต่ำครับ เชื่อไหมครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าคุณจะวางแผนป้องกันว่า ฉันจะต้องไม่ตกไปถึงจุดนั้นนะฮะ นี่เป็นสิ่งที่ว่าโคตรสำคัญในข้อนี้นะ เป็นเหมือนกับ เป็นเอ่อเป็นขุมพลัง เป็นอะไรสักอย่าง เป็นเคล็ดลับสุดๆครับ ที่ผมว่านัก ธุรกิจที่เก่งๆทุกคนนะ เขาจะไม่เดิมพันหมดตัวนะฮะ เขาจะมีการคิดถึงทางถอยด้วยนะ <laughs> ข้อนี้ผมว่าดีมากครับ เขาบอกว่านะฮะ เอ่อ ถ้าเนี่ยเขาบอกว่า what would I do if I didn't have this money คือถ้า เขาจะมองว่าถ้าเขาไปเอาเงินไปไปเทรดอ่ะ เขาจะแบ่งเงินก้อนหนึ่งเท่านั้นนะ เพราะว่าเขามองว่าถ้าคุณถ้าเขาเสียเงินทั้งก้อนเนี่ยชีวิตไลฟ์สไตล์เขาไม่เสียครับนี่ฮะนี่เป็นวิธีคิดที่ผมดีมาก ไม่ทำให้คุณกลับมามองถึงเกมรับ กลับมาถึงการบริหารความเสี่ยงว่าทำยังไง คุณถึงจะไม่ คุณถึงจะไม่หมดตัวทำไมทำยังไงคุณถึงจะไม่ ไลฟ์สไตล์คุณจะไม่เสียจากการเดิมพันแต่ละครั้งครับ ข้อนี้สำคัญครับ พูดง่ายๆคือพูดถ้าถ้าคุณไม่เทรดนะ คุณลองคิดเล่นๆเอ๊ะ จะทำยังไงดีถ้าวันหนึ่งมันเกิดโรคระบาดแล้วคุณตกงานเนี่ย คุณถึงอยู่อยู่รอดได้ ถ้าคุณคิดก่อนที่จะเกิดโควิดบางคนนะผมว่าคุณจะรู้ว่าโอ้ฉันต้อง พยายามสร้างทักษะอื่นนะหรือว่าสร้างแหล่งรายได้อื่นที่มันสามารถจุนเจือเราได้เป็นรายได้หลายๆทางนะ เผื่อว่าเอ๊ะ พูดง่ายๆรายได้มันก็เหมือนก๊อกน้ำครับ คุณควรมีก๊อกน้ำหลายๆก๊อกเผื่อก๊อกนี้น้ำหมดอ่ะอีกก๊อกอื่นก็ยังไหลมาให้คุณเนี่ยแบบเนี้ย ใครก็ตามที่คิดแบบนี้ได้ครับคุณจะอยู่รอดนะครับอยู่รอดแม้ว่าจะมีสถานการณ์ที่มัน เลวร้ายจริงเพราะว่า ปัจจุบันเนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับดังนั้นผมว่าคิดเผื่อเรื่องนี้ได้ก็ดีนะฮะ นี่เป็นทั้งหมดนะครับเป็นวิธีคิดเก้าข้อที่เสริมสร้างให้พี่ Mark Minervini ร่ำรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านผมว่า ทุกข้อ ใช้ได้จริงครับแล้วก็ผมก็เอามาประยุกต์ใช้หลายข้อมากแล้วก็มีหลายข้อที่ผม ต้องเอาไปปรับใช้เพราะมันดีจริงนะยิ่งเอามาแชร์ท่านได้ฟังผมก็ยิ่งเห็นว่าเออเนี่ยสิ่งนี้ต้องทำมากขึ้นครับก็คาดหวังว่า ท่านเห็นเหมือนผมนะครับ คอนเทนต์นี้ น่าจะทำให้ท่านเป็นผู้อยู่รอดและร่ำรวยได้แน่นอนครับตอนนี้นะครับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ